ครับเรามองว่ามีโอกาสที่จะเห็นการคงดอกเบี้ยนโยบายนะครับก็ด้วย สองสาม เหตุผลนะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยเทียบกันแล้วกับนโยบายการคลังเนี่ยจริงๆแล้วดอกเบี้ยนโยการใช้นโยบายทางด้านการเงินจริงๆมันก็มีความมันต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยถามว่าถึงแม้ว่าจะเร็วมากแล้วแต่ว่าครั้งเนี่ยการลดดอกเบี้ยครั้งหนึ่งมันอาจจะเห็นผลเนี่ยต้องใช้เวลาสัก สามถึงสี่ เดือนข้างหน้านะครับก็แปลว่าเราเห็นการลดปีนี้ไปบ้างแล้วแถมสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีการลดไปอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้ามองว่ามาตรการนี้เนี่ยเหมือนกับการต้มมาม่าเนี่ยเราเพิ่งเทน้ำร้อนลงไปเส้นยังไม่ทันจะนิ่มนะครับดังนั้นต้องบอกว่าถ้ามองแบบนี้แล้วเนี่ยตัวของทางด้านการจะเร่งในการรีบลดดอกเบี้ยนะครับรีบไปต้มมาม่าห่อใหม่เลยเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการเร็วเกินไปสักนิดหนึ่งนะครับขณะเดียวกันเราก็จะเห็นว่าบนภาพของนโยบายรัฐบาลที่มาตรการเกี่ยวกับการอัดฉีดเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับคนละครึ่ง
ค่ะ
plus ที่มันจะทยอยมาแล้วก็จะเป็นการใช้จ่ายที่เห็นผลตั้งแต่ช่วงพฤศจิกถึงธันวาคมเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยมันทำให้ภาพของเศรษฐกิจเนี่ยมันก็จะมีแรงส่งหรือมีแรงกระตุ้นที่มาจากทางด้านภาครัฐเนี่ยในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับเพื่อเมื่อรวมสองอย่างนี้เข้ามาแล้วเนี่ย มันทำให้การที่จะมาลดดอกเบี้ยในรอบการประชุมเดือนตุลาคมเพื่อหวังซึ่งผลกว่าจะได้เนี่ยมันก็จะไปเห็นผลอีกทีประมาณแถวช่วงธันวามกราเนี่ยซึ่งหรือว่าตอนถึงหรือต้นปีหน้านี่จริงแล้วมันอาจจะเป็นสิ่งที่มันยังไม่ได้จำเป็นในขนาดนี้นะครับดังนั้นผมคิดว่าในภาพหลายๆอย่างรวมกันแล้วเนี่ยทำให้ในการประชุมรอบเดือนตุลาคมนะครับถึงแม้จะเป็นการประชุมครั้งแรกของคุณวิทัยแต่ว่าเรามองแล้วโอกาสเนี่ยน่าจะเป็นนิทิศทางของการคงดอกเบี้ยมากกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ ส่วนเหตุผลในการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ช้า เงินเฟ้อที่ยังคงติดลบต่อเนื่องเป็นเดือนที่ หก นะคะ หรือกระทั่งสินเชื่อที่ติดลบต่อเนื่องมาแล้ว สิบห้า เดือนเนี่ย จริงๆแล้วมีน้ำหนักที่ มีโอกาสที่จะพิจารณาฝั่งของการลดดอกเบี้ยบ้างไหมคะ
ผมผมคิด
คุณกิตพลคะ
ผมคิดว่ามีครับจริงๆแล้วผมคิดว่าเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ในรอบที่ผ่านมาก็เริ่มเห็นการผ่อนคลายมากขึ้นจากทางด้านของตัวธนาคารแห่งประเทศไทยรวมไปถึงในเรื่องการลดดอกเบี้ยรอบเดือนสิงหาที่ผ่านมาด้วยนะครับแล้วก็จริงๆวันสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยพอมีการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อ ที่ลดลงเป็นเดือนที่หกต่อเนื่องกันเนี่ยหลายคนก็มองว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นสัญญาณเพิ่มเติมที่ช่วยหนุนในการดำเนินนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายนะครับแต่ว่าถ้าใครติดตามข่าวในฝั่งของตัว ภาพเศรษฐกิจภาพของตลาดทางด้าน ภาคธนาคารแล้วก็ตัวธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วเนี่ยจริงๆต้องติดตามการแถลงข่าวหรือข่าวทางเศรษฐกิจจากฝั่งรัฐบาลด้วยนะครับเพราะว่าก็ต้องบอกว่ามันก็จะมีความตื่นเต้นไปในอีกโทนหนึ่งเหมือนกันเราจะเห็นว่านอกจากหลายๆมาตรการที่ออกมาแล้วนี่จริงๆแล้วถ้าติดตามเนี่ยเราจะเริ่มเห็นความเห็นจากทางฝั่งกระทรวงการคลังที่ออกมาพูดถึงเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ถ้าเราดูวันที่คุณวันที่รัฐบาลแถลงนโยบายเราจะเห็นภาพของคุณเอกนติโชว์ชาร์ตหนึ่งที่มอง จี ดี พี ของไตรมาสสี่เนี่ยอาจจะเหลือแค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า target ของรัฐบาลก็คือต้องการจะให้มันโตได้ประมาณสัก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตรงนี้ก็แปลว่ามันต้องมีการอัดฉีดประมาณ หนึ่งแสนล้านบาทนะ หนึ่งแสนล้านบาทเนี่ยมันมาจากอะไรบ้างก็อย่างน้อยที่สุดเนี่ย สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาทเนี่ยมันจะมาจากเรื่องของตัวคนละครึ่งแล้วนะครับแล้วก็แน่นอนว่าคนละครึ่งในเฟสนี้ให้มาก้อนนี้ปุ๊บมันจะมีส่วนที่เราต้องใช้จ่ายรวมไปด้วยนะก็เขาให้ สี่หมื่นสี่พัน เราก็ต้องควักอีก สี่หมื่นสี่พัน ใช้ก็จะมีประมาณสัก แปดแสน แปดแสนแปด แล้วนะครับก็แปลว่าอีกประมาณสักหน่อยนึงนะ สองแสน สามแสน เนี่ยในส่วนตัวนั้นเดี๋ยวรัฐบาลเองน่าจะมีมาตรการบางอย่างเพิ่มเติมเข้ามานะครับเราก็เห็นแล้วว่ามันมันจะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าค่อยๆทยอยสร้างความตื่นเต้นให้กับตลาดซึ่งถามว่า
ค่ะ
เราจะเห็นแล้วนะครับว่าสัปดาห์ก่อนหน้าอาจจะเป็นเรื่องของตัวเงินในส่วนของบัตรสวัสดิการสัปดาห์ที่สัปดาห์นี้เป็นเรื่องของตัวคนละครึ่งนะสัปดาห์หน้าอาจจะพวกเงินเยียวยาก็ได้นะครับหรือว่าจริงๆอาจจะมีมาตรการอื่นอีกซึ่งถามว่าในรอบสี่เดือนเนี่ยผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ที่รัฐบาลเองจะมีหลายๆมาตรการที่มันจะออกมาแล้วก็ด้วยวงเงินที่มันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วตรงนี้ผมคิดว่าเป้าหมายดังกล่าวตรงนี้พอมันมันมาเอาน้ำหนักตัวนี้มา ชั่งน้ำหนักหรือมาถ่วงกับเรื่องของตัวภาพเศรษฐกิจซึ่งอาจจะไม่ได้โตดีเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ถือว่าเป็นความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องเห็นการลดดอกเบี้ยทันทีทันใดในรอบการประชุมเดือนตุลาคมตรงนี้ครับ
แล้วตลาดหุ้นคาดหวังกับการลดดอกเบี้ยไหมคะคุณกิจพณคะ
ผมคิดว่าคาดมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ เรา <laughs> เราจะเห็นว่าในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาผมคิดว่าตลาดเองเนี่ยอยู่บนความคาดหวังประมาณสัก สองสาม เรื่องนะครับอันที่หนึ่งก็คือการมีรัฐบาลใหม่ซึ่งน่าจะช่วยดูแลในช่วงของ transition period ก่อนที่เราจะมีรัฐบาลเต็มๆในช่วงประมาณสักไตรมาสสองไตรมาสสามหรือกลางปีหน้านะครับกับอันที่สองก็คือการคาดหวังว่าการมีผู้ว่าธปท.คนใหม่เนี่ยนโยบายการเงินหลายๆอย่างจะผ่อนคลายมากขึ้นนะครับอันที่สามผมคิดว่าก็เป็นความคาดหวังว่าตัวของทางด้านประเด็นเกี่ยวเรื่องความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยมันจะบรรเทาเบาบางลงซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่มันดูน่ารำคาญนะครับคือถามว่าถ้ามาดูแล้วเนี่ยด้วยขนาดของเศรษฐกิจการค้าชายแดนระหว่างไทยกัมพูชานี่จริงๆแล้วมันไม่สะเทือนเราเท่าสะเทือนกัมพูชานะครับโดยถ้าเราไปดูการค้าชายแดนไทยกัมพูชาปีหนึ่งแล้วลองเอาตัวเลขนี้มาทำให้เป็น annualize เป็นปีนะครับเราจะพบว่าไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี ไทยแต่ว่ามันจะตกประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี ของกัมพูชานะแน่นอนอาจจะไม่หนักถึงขนาดนั้นเพราะเขาอาจจะไป sourcing สินค้าจากที่อื่นได้แต่แน่นอนว่ามันบ่งชี้ว่ามันเป็นตัวเลขที่มันมีนัยสำคัญนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเราเห็นว่ายิ่งความขัดแย้งนี้ลากยาวเนี่ยกัมพูชาก็ต้องชั่งน้ำหนักแล้วว่าเฮ้ยมันจะจบท่าไหนเพราะว่าถ้าเขาไม่พยายามจบเรื่องนี้ภายในสี่เดือนของรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะลากยาวไปถึงตัวของทางด้านอีกปีหนึ่งเลยนะครับกว่าที่จะมีรัฐบาลใหม่ถึงจะกลับมาคุยเรื่องนี้กันอีกทีเนี่ยดังนั้นผมคิดว่าถ้าในใจกัมพูชาเนี่ยเขาน่าจะอยากจบถึงแม้ว่าเขาจะดูอาการงอแงครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย ในปลายเดือนตุลาคมนะถ้าใครติดตามข่าวช่วงเมื่อคืนก็จะเห็นข่าวแล้วว่าไอ้คุณทรัมป์เนี่ยเสนอตัวและอยากจะเป็นประธานเจรจาข้อตกลงสันติภาพนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยมาเลเซียพยายามเชิญคุณทรัมป์แล้วแต่คุณทรัมป์ก็ยังก้ำก้ำกึ่งกึ่งแต่ข้าวคราวนี้เนี่ยเข้าใจว่าก็ยื่นเงื่อนไขว่าเอ้ยถ้าให้เป็นประธานข้อตกลงสันติภาพเนี่ยอาจจะมานะครับซึ่งผมคิดว่าตรงนี้มันก็ยิ่งทำให้โอกาสที่การเจรจาสันติภาพหรือข้อตกลงเนี่ยมันจะหยุดมันจะหยุดความขัดแย้งได้ก็จะเกิดขึ้นซึ่งแน่นอนว่าอันที่หนึ่งครับในกลุ่มหุ้นที่มี
ค่ะ
exposure การค้าชายแดนนะครับหรือว่าสินค้าที่ส่งออกไป กัมพูชาเยอะๆเนี่ยน่าจะได้ผลดีกับอันที่สองก็คือในภาพของการท่องเที่ยวเราเนี่ยเวลาประเทศไทยเรามีความขัดแย้งถึงแม้ว่ามันจะไกลมากๆกับเมืองท่องเที่ยวเราแต่ว่าในระบบของการขายตั๋วของคนที่ขายตั๋วในระดับโลกเนี่ยบางทีเขาก็ไม่รู้มันก็จะมีคำเตือนครับว่าประเทศไทยมีความขัดแย้งนะกับประเทศเพื่อนบ้านแต่จริงๆแล้วโอ้โหชายแดนทั้งด้านตะวันออกของเราเนี่ยนะครับกับเมืองท่องเที่ยวซึ่งอาจจะอยู่ทางเหนืออยู่ทางใต้อะไรเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยนะแต่ว่ามันก็อาจจะมีส่งผลกระทบส่วนหนึ่งที่ส่งผลต่อการท่องเที่ยวได้ดังนั้นการยุติความขัดแย้งนี้เนี่ยนอกจากหุ้นที่มันอาจจะมีผลดีในบางส่วนที่มีการค้าตรงนั้นแล้วเนี่ยอันที่สองก็คือผมคิดว่าในภาพของการท่องเที่ยวเนี่ยก็มีโอกาสจะฟื้นตัวได้ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ ทีนี้ส่วนฝั่งเรื่องของนโยบายการเงินนะคะ คุณกิตพลคะ คือถ้ารอบนี้กนง.คงดอกเบี้ยนะคะ ไม่ลดเนี่ย ตลาดจะผิดหวังไหมคะ เนื่องจากมีความหวังไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว อย่างที่คุณกิตพลบอกว่านโยบายการเงินจะผ่อนคลาย ดอกเบี้ยจะลดนะคะ แล้วก็เราจะลดความขัดแย้งกับกัมพูชาด้วย คือมันก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้ตลาดขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมานะคะ
ครับผมคิดว่าก็มีโอกาสจะผิดหวังเล็กๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้ามามองก็คือเราจะเห็นว่าอย่างกลุ่ม Finance เองเนี่ยหลายตัวขึ้นมาไม่ได้น้อยเลยนะครับอย่างเช่นถ้าใครไปดูสวัสด์เนี่ยสวัสด์ขึ้นมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับจากจาก bottom เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในในราคาหุ้นของกลุ่ม
ค่ะ
Finance หลายๆตัวโดยเฉพาะจำนำทะเบียนเนี่ยค่อนข้างจะรับความคาดหวังจากเรื่องของตัวการลดดอกเบี้ยไปพอสมควรแล้วแต่ว่าถ้ามาดูแล้วเนี่ยหนึ่งเราอาจจะไม่ได้ลดได้เร็วกับสองก็คือต่อให้เราลดได้เนี่ยเราอาจจะลดได้แค่สักสองครั้งในช่วงปีนี้ถึงปีปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นถ้ามาชั่งน้ำหนักดูแล้วเนี่ยไอ้กลุ่มที่มันจะได้ผลดีจากเรื่องต้นทุนทางการเงินที่ลดลงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะแยะมากนะแต่ว่าถ้าไปดูแล้วเนี่ยในกลุ่มของทางด้านบัตรเครดิตนะครับ เค ที ซี AEON ซึ่งได้มุมมองของทางด้านการอัดฉีดจากรัฐบาลซึ่งเพิ่มในเรื่องของตัวกำลังซื้อแล้วก็ทำให้คุณภาพลูกหนี้น่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นเนี่ยผมคิดว่าในรอบนี้เป็นไปได้ครับว่าในฝั่งของทางด้านการเงินหรือ Finance เองเนี่ยคนที่ได้ผลดีอาจจะเป็นพวกบัตรเครดิตนะครับมากกว่าทางด้านกลุ่มจำนำทะเบียนรถครับ
ค่ะ ทีนี้คือถ้าในการตัดสินใจของนโยบายการเงินรอบนี้นะคะ ไม่ลดดอกเบี้ยนะคะ คุณกิตพลมองว่าโอกาสรอบหน้าจะลดไหมนะคะ ทิศทางของดอกเบี้ยในอนาคตจะเป็นยังไงบ้างคะ
เออผมคิดว่าโอกาสลดในรอบของเดือนเอ่อ มกราคมน่าจะสูงกว่านี้นะครับทีนี้วันนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เราต้องติดตามก็คือว่าโดยปกติแล้วเนี่ยในการประชุมกนง.มันมี เราจะมีรอบบางรอบที่จะมีการเผยแพร่ประมาณการตัวเลขเศรษฐกิจด้วยนะครับซึ่งในรอบนี้จะมีการเผยแพร่ตัวเลขประมาณการทีนี้ต้องมานั่งลุ้นกันนิดหนึ่งครับเพราะว่าในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาถ้าเราติดตามจะเห็นภาพว่าจริงๆแล้วภาพของ จี ดี พี ของปีนี้และปีหน้าเนี่ยซึ่งเราจะเห็นตลาดทำเงินอยู่ประมาณแถวตัวเลข สองเปอร์เซ็นต์ บวกบวกบวกนิดๆนะครับกับอาจจะประมาณสัก หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของปีหน้าเนี่ยต้องมาลุ้นกันว่าธปท.จะทำยังไงนะเพราะหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเราเริ่มเห็นแล้วว่าอย่างบางธนาคารพาณิชย์เช่น ศูนย์วิจัยของพวกกสิกรไทยหรือว่าไทยพาณิชย์เนี่ยจะเริ่มเห็นการขยับตัวเลขการคาดการณ์ลงนะครับนะทั้งของปีนี้แล้วก็อาจจะของปีหน้าซึ่งอาจจะลงไปเหลือสักประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกลบในนั้นผมคิดว่าเที่ยวนี้ก็ต้องมาดูด้วยครับว่าในแง่ของธปท.เองเนี่ยไอตัวประมาณการที่มันจะอยู่ในช่วงท้ายของเอกสารวันนี้มันจะเป็นตัวถึงที่บอกเราว่าจริงๆแล้วเบื้องหลังการตัดสินใจของตัวธปท.คืออะไรซึ่งผมคิดว่าถ้าประมาณการไม่ได้เปลี่ยนแปลงอย่างนี้ในสำคัญเนี่ยโอกาสที่จะปรับลดดอกเบี้ยก็น่าจะมีนะครับแต่ว่าถามว่าถ้าวันนี้มีการปรับลดดอกเบี้ยจริงก็แสดงว่าประมาณการที่ธปท.ทำเนี่ยมันน่าจะปรับลดลงอย่างมีนัยสำคัญหรือเปล่านะครับดังนั้นผมคิดว่าวันนี้การไม่ปรับจริงๆอาจจะเป็นสิ่งที่ดีก็ได้ว่าอย่างน้อยสุดสถานการณ์ทางตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยทรงตัวแต่ถ้าปรับมันอาจจะเป็นสัญญาณว่าประมาณการบางอย่างเนี่ยมันมีทิศทางที่ดูแย่กว่าที่เราเคยคาดการณ์กันครับ
ค่ะ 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 แต่คือถ้าออกมาใน scenario นั้นนะคะ จะเป็น positive surprise กับตลาด หรือว่าจะเป็น negative surprise คะคุณกิตพล
ครับก็ผมคิดว่าถ้ามองแล้วเนี่ยด้วยต้องบอกว่าถ้ามองแล้วเนี่ยผมคิดว่าน้ำหนักในทาง positive ก็ยังมากกว่านิดหน่อยนะครับสาเหตุสำคัญก็คือต้องบอกว่ามันมีหลายๆมาตรการที่มาจากฝั่งของภาครัฐบาลซึ่งต้องบอกว่ามันน่าจะช่วย stabilize หรือช่วยจำกัด downside ให้กับทางด้านตลาดได้นะครับโดยเฉพาะมาตรการทางด้านของการบริโภคแต่ว่าแน่นอนว่าถ้ามันออกมาแล้วมีการปรับประมาณการอะไรหลายอย่างลงเนี่ยผมคิดตลาดเองก็คงจะทำการบ้านมากขึ้นครับว่าใน sector ไหนในกลุ่มไหนเนี่ยที่มันโดนผลกระทบจากมุมมองเศรษฐกิจที่มัน ไม่ไม่ดีหรือว่ามันชะลอตัวนะครับก็ในจุดหนึ่งที่ยังต้องระมัดระวังอยู่ผมคิดว่าก็ยังเป็นภาพของท่านหุ้นในกลุ่มส่งออกนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว เมื่อวาน ดับเบิลยู ที โอ ก็เพิ่งมีการออก report ฉบับใหม่มาด้วยนะครับซึ่ง ปีนี้ออกมาสามฉบับแล้วปกติมันจะมีแค่เมษากับตุลาปีนี้มันมีคั่นกลางตอนเดือน August ด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าทั้งสามครั้งเนี่ยปรับเพิ่มคาดการณ์ตัวเลขส่งออกปีนี้ครับเพราะว่าทุกคนไม่ทุกคนคิดว่าตอนแรกเนี่ยมี tariff แล้วส่งออกจะแย่ปรากฏว่าดันไม่ใช่ครับกลายเป็นว่าส่งออกเนี่ยเร่งนำเข้าแล้วก็เลยกลายเป็นว่าปีนี้มันดีกว่าที่คิดแต่พอไปถึงปีหน้ากลายเป็นว่าน้ำหนักของคาบเศรษฐกิจปีหน้า มันลดลงเรื่อยๆในทุกครั้งของประมาณการนะครับดังนั้นผมคิดว่าในภาพตรงนี้เอ่อมันก็เป็นการบ่งชี้ว่าภาพของการส่งออกหรือภาพของการค้าระหว่างประเทศเนี่ยเอ่อก็ยังมีจุดของความเสี่ยงซึ่งมันจะเห็นผลของ tariff เต็มๆจริงๆเนี่ยในช่วงของห้าเดือนสุดท้ายปีนี้ครับแล้วก็ปีหน้าก็จะเห็นผลกระทบเต็มปีดังนั้นต้องบอกว่าความเสี่ยงสำคัญเนี่ยมันจะไปอยู่ในภาคที่เกี่ยวกับการส่งออก
ค่ะ อืม ค่ะ ทีนี้ภาพของการตัดสินใจเรื่องของดอกเบี้ยในวันนี้นะคะ คือถ้าเป็นเชิงกลยุทธ์กับการวางแผนในการลงทุนนะคะ คุณกิจพณแนะนำยังไงคะ เราควรจะ wait and see รอผลประชุมกนง.ก่อนหรือเปล่าคะ
ครับก็ผมคิดว่าถ้ามาดูแล้วเนี่ยวันนี้ต้องบอกว่าในฝั่งของกลุ่มการเงินเนี่ยมัน opportunity ตัวนี้มันอาจจะไม่ได้เยอะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนก็คือว่าต่อให้จะลดจริงเนี่ยเราก็จะเห็นว่าราคาหุ้นไม่ใช่ว่าไม่ได้ตอบรับราคาหุ้นตอบรับมาล่วงหน้าในระดับหนึ่งแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่ามันเลยกลายเป็นว่าต่อให้บวกจริงต่อให้ลบแล้วทำให้ตลาดบวกต่อให้มีการลดดอกเบี้ยแล้วทำให้ตลาดบวกจริงเนี่ยในการตอบรับตรงนี้มันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะนะครับกลับกันเนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะไปส่งผลดีในเชิงที่ช่วยหนุนในเรื่องของตัว sentiment ของการใช้จ่ายของการบริโภคมากกว่านะครับดังนั้นผมคิดว่าน้ำหนักรวมที่ตลาดเองจะมองบวกเนี่ยมันอาจจะไปอยู่ในฝั่งทางด้านกลุ่มที่เกี่ยวทางด้านของค้าปลีกและการบริโภคมากกว่านะครับในขณะที่กลุ่มของทางด้านการเงินเนี่ยเราก็เมื่อกี้ก็เรียนไปแล้วว่าในฝั่งของที่เราชอบคิดว่าในรอบนี้ครับด้วยความที่ sentiment ของตลาดอเมริกาเองอเมริกาเองก็ลดดอกเบี้ยหลายครั้งนะครับซึ่งก็จะบวกกับ sentiment ในหลายๆอย่างแล้วก็มาตรการภาครัฐด้วยเพราะฉะนั้น sentiment ของการจับจ่าย sentiment ของคนที่ได้ประโยชน์จากกำลังซื้อที่น่าจะปรับดีขึ้นในขณะนี้น่าจะมีน้ำหนักมากกว่าคนที่ได้ประโยชน์จากต้นทุนการเงินที่มันลดลงนะครับดังนั้นก็ในรอบนี้ถ้าเป็นหุ้นการเงินเราชอบบัตรเครดิตนะครับแล้วก็เดียวกันยังมองว่าฝั่งของทางด้านพวกของ การค้าค้าปลีกนะครับโดยเฉพาะ ซี พี Extra นะครับหรือว่าตัวค้าปลีกขนาดกลางขนาดเล็กที่อาจจะมีโอกาสใช้สิทธิประโยชน์ของตามโครงการคนละครึ่งอย่างเช่น ที เอ็น พี เค เค Master นะครับแล้วก็ส่วน ที เอฟ จี หรือว่าพวกร้านค้าปลีกของ Betago พวกนี้คงต้องไปดูอีกทีครับว่าโดยเงื่อนไขเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้หรือเปล่านะครับดังนั้นผมคิดว่า วันนี้ครับถ้ามองก็คือบัตรเครดิตนะครับค้าปลีกแล้วอันที่สามถ้าจะมองผมคิดว่ากลุ่มที่ได้ประโยชน์จากความขัดแย้งตัวของทางด้านไทยกัมพูชาที่มันลดน้อยลงนะครับจากประเด็นของเรื่องคุณทรัมป์ที่โผล่ขึ้นมาเมื่อคืนที่เสนอตัวเนี่ยเป็นอะไรที่น่าจับตาครับ
ค่ะ แต่เมื่อวานนี้เห็นตลาดมีแรงบวกได้ดีมากนะคะ เกือบเกือบยี่สิบ จุดนะคะ เซนติเมนต์มาจากอะไรและโมเมนตัมจะยังไปต่อไหมคะคุณกิจพณ
เออผมคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องตัวเลขของเงินเฟ้อนะครับเพราะเมื่อวานตัวเลขเงินเฟ้อติดลบเป็นเดือนที่หกนะครับเอ่อทำให้หลายคนก็มองว่าเนี่ยแหละมัน แย่ขนาดนี้แล้วเนี่ยน่าจะต้องลดดอกเบี้ยนะครับแต่ว่าถ้าไปดูก็เห็นว่าติดลบเดือนที่หกแต่ว่า Core ซี พี ไอ เนี่ยนะครับก็คือไม่รวมพวกพลังงานไม่รวมอาหารจริงๆแล้วเนี่ยเงินเฟ้อตัวนี้ยังเป็นบวกอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าโอเคมันเป็นเหตุผลหนึ่งที่เราคาดหวังได้ว่ามันน่าจะลุ้นการผ่อนคลายแต่ว่าเราก็ต้องไปดูด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นการผ่อนคลายเนี่ยมันยังมีน้ำหนักอยู่หรือเปล่าเพราะว่าถ้ามองเป็นเหมือนคนไข้นะครับเราก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าโอเคตอนช่วงประมาณสิงหาคมเนี่ยเราเพิ่งฉีดยาไปนะแล้วก็ยังไม่ครบสี่ชั่วโมงเลยนะครับดังนั้นจะฉีดยาอีกเข็มหนึ่งเนี่ยโดยที่ฤทธิ์ยาตัวเก่ามันยังไม่หมดเนี่ยมันก็อาจจะเร็วเกินไปดังนั้นผมคิดว่าเมื่อชั่งน้ำหนักต้องบอกว่าเมื่อวานที่บวกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะความคาดหวังต่อการลดดอกเบี้ยที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าในแง่ของตัวภาพของหลายๆปัจจัยต้องบอกว่าการสร้างความตื่นเต้นทางเศรษฐกิจโดยทีมงานของรัฐบาลต้องถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับนะผมคิดว่าสองเรื่องนี้รวมกันเนี่ยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ตลาดเองเมื่อวานเนี่ยปรับขึ้นมาได้ค่อนข้างที่จะดีครับ
ค่ะ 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 แล้วโมเมนตัมไปต่อไหมคะคุณกิจพณคะ คือขึ้นมาก็อาจจะมีคำถามเพราะว่าก็เป็นจุดที่เป็นจุดสำคัญพอดีนะคะ เราอาจจะขึ้นมาพอสมควรแล้ว ณ ระดับปัจจุบันจะถือว่า price in นะคะ รับรู้ข่าวดีต่างๆไปหมดแล้วหรือเปล่า ยิ่งถ้ากนง.ไม่ลดดอกเบี้ยเนี่ย ตลาดก็จะมีความผิดหวังไหม หุ้นจะลงหรือเปล่าคะ
ครับก็ต้องบอกว่ามีโอกาสลุ้นทดสอบไฮเดิมที่หนึ่งสามหนึ่งนิดๆเนี่ยนะครับนับ หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง จุดแต่ว่าถามว่าจะให้ไปไกลกว่านั้นมากๆผมคิดว่าก็ยังอาจจะไม่ได้ง่ายนะครับเพราะว่าถ้ามาดูแล้วเนี่ยใน sentiment ที่บวกเมื่อวานก็ค่อนข้างจะมีความกระจายตัวนะครับแล้วก็จริงๆแล้วในภาพของคนที่มันจะได้ต้องบอกว่ามันเป็นการต้องบอกว่าเป็นการฟื้นที่ค่อนกระจายแล้วก็อาจจะมีการใช้หุ้นบางกลุ่มอย่างเช่นกลุ่มของทางด้านพวกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับซึ่งเกาะประเด็นของธีม เอ ไอ หรือว่าธีมภาพของทางด้าน sector เทคโนโลยีโลกเนี่ยขึ้นมาเป็นตัวช่วยนะครับแต่ว่าถ้ามามองจริงแล้วเนี่ยในภาพของการจะไปได้ดีๆจริงๆเนี่ยมันควรจะเป็นภาพของหุ้นในกลุ่มที่อิงเศรษฐกิจในประเทศซึ่งมีภาพของโมเมนตัมมากกว่าดังนั้นผมคิดว่าการที่กลุ่มพวกนี้ยังไม่กล้าขยับอาจจะเป็นการมีความไม่มั่นใจในผลประกอบการไตรมาสสามที่อาจจะยังไม่ได้ดีมากนักก็ได้นะครับดังนั้นผมคิดว่าในภาพตัวนี้ให้น้ำหนักกับการที่ช่วงสั้นมีโอกาสจะปรับขึ้นต่ออาจจะมีโอกาสเทส หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง นะครับหรืออาจจะเกินกว่านั้นได้บ้างแต่ว่าต้องบอกว่าภาพใหญ่ๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ไปไกลกว่านั้นมากครับ